ชายหนุ่มรวยชาวดูไบผู้นั้นไม่เคยคิดว่าความลับจะพังทลาย เขามีภรรยาที่บ้านใหญ่ พร้อมลูกสองคน และชื่อเสียงที่สังคมยกย่อง แต่ในออฟฟิศหรูใจกลางเมืองเขากลับมองสาวฝึกงานชาวฟิลิปปินส์ด้วยสายตาอันร้อนแรง กลิ่นน้ำหอมแพงลอยอบอวลในห้องประชุมเงียบงันขณะสายตาทั้งคู่ประสานกัน เสียงแอร์ดังครางต่ำเหมือนจะซ่อนความร้อนรุ่มที่ไม่มีใครกล้าพูดออกมา สาวน้อยวัยยี่สิบต้นๆนั่งจดโน้ตด้วยมือสั่นเล็กน้อย แต่ดวงตาเป็นประกายแปลกประหลาด เขารู้ว่าตนเองไม่ควรคิดไกลแต่ความอยากกลับกัดกินไม่หยุด ทุกคืนที่กลับบ้านเสียงหัวเราะของลูกสะท้อนในหัวแต่หัวใจกลับไหลไปหาเธอ วันหนึ่งเขาเชิญเธอมาที่ห้องทำงานส่วนตัวที่ปูพรมเนื้อนุ่มสีครีม กลิ่นกาแฟเข้มปนกับกลิ่นกายของทั้งสองเมื่อประตูปิดดังคลิกเบาๆ คำพูดสั้นๆ เรื่องงานกลายเป็นเสียงหัวเราะแผ่วและสายตาอ้อยอิงยาวนาน เธอกระซิบว่าความฝันคือได้งานที่มั่นคง แต่แววตากลับไม่เหมือนเด็กใสๆ เขาวางมือบนโต๊ะไม้เงามันแล้วเลื่อนเข้าใกล้จนหายใจปะทะกัน ความลับเริ่มต้นจากจูบแรกที่หวานขมเหมือนยาพิษในแก้วคริสตัล จากนั้นความสัมพันธ์ลับดำมืดก็ค่อยๆแผ่รากลึกในเงาของตึกสูง เสียงโทรศัพท์ลับยามดึกและข้อความซ่อนในแอปที่ภรรยาไม่รู้จัก ในอพาร์ตเมนต์เล็กริมถนนที่รถวิ่งทั้งคืนเธอรอเขาอย่างกระวนกระวาย กลิ่นน้ำมันจากร้านอาหารริมทางคลุ้งเข้ามาในห้องแคบ เตียงเดี่ยวเก่าๆส่งเสียงเอียดทุกครั้งที่ร่างกายทั้งสองกระทบกัน เขาสัญญาว่าจะช่วยเหลือเธอทั้งเงินทองและงานที่มั่นคง แต่สายตาของเธอบางครั้งมีประกายเย็นชาที่เขาอ่านไม่ออก คืนหนึ่งเธอถามว่าเขาเคยกลัวความจริงถูกเปิดเผยหรือไม่ เขาหัวเราะเบาๆบอกว่ามีอำนาจและเงินพอจะจัดการทุกอย่าง แต่หัวใจเขากลับเต้นแรงเมื่อเห็นรอยยิ้มมุมปากของเธอ เวลาผ่านไปไม่กี่เดือนเธอกลายเป็นเงาที่ติดตามเขาเหมือนฝันร้ายหวานหอม เสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นหินอ่อนในล็อบบี้โรงแรมหรูทำให้เขาสะดุ้งทุกครั้ง กลิ่นน้ำหอมของเธอเหมือนพันธนาการที่หนีไม่พ้น บางคืนเขาฝันว่าภรรยารู้ความจริง และสายตาเต็มไปด้วยความเกลียดชัง เขาตื่นขึ้นมากลางเหงื่อเย็น และโทรหาเธอทันที เหมือนต้องการยืนยันบางอย่าง เธอหัวเราะเบาๆผ่านปลายสายถามว่าเขารักจริง หรือเพียงอยากครอบครอง คำถามนั้นทำให้เขานิ่งเงียบ เพราะไม่เคยคิดถึงมันอย่างแท้จริง ในห้องนอนหรูของบ้านภรรยาเขานอนมองเพดานแต่ใจกลับลอยไปหาเธอ เสียงนาฬิกาติดผนังดังติ๊กตอกช้าๆเหมือนกรีดใจเขา เช้าวันถัดมาเธอนัดเขาที่คาเฟ่ริมถนนสายพลุกพล่าน กลิ่นขนมปังอบใหม่ผสมเสียงรถฮอนดังระงมรอบตัว เธอยื่นถุงกระดาษเล็กๆให้เขาโดยไม่พูดอะไรมาก เขาเปิดดูพบเพียงสมุดบันทึกปกสีดำที่มีตัวอักษรเล็กๆลายมือเธอ ในหน้าหนึ่งเขาเห็นข้อความที่เขียนว่าความจริงเริ่มกัดกินเลือดเนื้อแล้ว หัวใจเขาเหมือนหยุดเต้นชั่วขณะ และเงยหน้ามองเธอด้วยความงุนงง เธอยิ้มอ่อนโยนเหมือนทุกครั้ง แต่แววตากลับลึกมืดน่าหวาดหวั่น เขาปิดสมุดทันที แต่ความสงสัยก็เริ่มไหลทะลักออกมาไม่หยุด คืนนั้นเขานอนข้างภรรยาแต่สมุดเล่มนั้นกลับกดทับหัวใจจนหายใจไม่ทั่วท้อง ในฝันเขาเห็นเลือดไหลตามแขนและเสียงหัวเราะแหลมก้องในหู เขาสะดุ้งตื่นอีกครั้งและมองโทรศัพท์ที่มีข้อความใหม่จากเธอ ข้อความสั้นๆเขียนว่าความลับของคุณไม่ใช่ความลับของฉันอีกต่อไป มือเขาสั่นขณะอ่านข้อความนั้นใต้แสงไฟสลัวของห้องนอนใหญ่ ภรรยายังหลับสนิทไม่รู้เลยว่าความมืดเริ่มคืบคลานเข้ามา เสียงเครื่องปรับอากาศดังสม่ำเสมอแต่ในใจเขากลับวุ่นวายเหมือนพายุ เช้าวันรุ่งขึ้นเขาขับรถสปอร์ตผ่านถนนที่เต็มไปด้วยตึกสูงระยิบระยับ เสียงเพลงจากวิทยุรถไม่สามารถกลบความกังวลในใจได้ เขาจอดรถหน้าตึกออฟฟิศและนั่งนิ่งอยู่นานก่อนกล้าลงไป ในลิฟต์เงียบสนิทมีเพียงเสียงหายใจตัวเองสะท้อนในกระจกเงา เมื่อประตูเปิดเขาเห็นเธอยืนรออยู่พร้อมรอยยิ้มปริศนา เธอถือแฟ้มสีแดงและสายตาเหมือนจะทิ่มแทงเข้าไปในวิญญาณ หัวใจเขาเต้นแรงราวกับรู้ว่าจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงประตูลิฟต์ปิดลงเบื้องหลังแต่หัวใจเขายังเต้นแรงไม่หยุด สาวฟิลิปปินส์ยื่นแฟ้มสีแดงให้เขาโดยไม่เอ่ยคำใด ในแฟ้มมีเพียงกระดาษแผ่นเดียวที่พิมพ์ตัวหนังสือภาษาอังกฤษตัวใหญ่ ประโยคสั้นๆบอกว่าความลับของร่างกายไม่อาจซ่อนนานได้อีกแล้ว เขากลืนน้ำลายฝืดและถามว่าเธอหมายถึงอะไร เธอเพียงยิ้มเล็กๆแล้วเดินผ่านเขาไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น กลิ่นน้ำหอมเธอทิ้งไว้ในอากาศเหมือนเงาที่ไม่ยอมจางหาย เขายืนมองแฟ้มในมือเหมือนถือหลักฐานที่พร้อมจะระเบิด ในห้องทำงานหรูเขานั่งกดเบอร์โทรแต่ปลายสายถูกตัดทิ้งทันที ความเงียบหนาหนักกดทับจนเขารู้สึกเหมือนกำลังจมน้ำ กลางคืนวันนั้นเขาออกไปเจอเธอที่เล้าลับริมถนนมืด แสงไฟนีออนสีแดงส่องสะท้อนแก้วเหล้าในมือของเธอ เสียงดนตรีดังหนวกหูแต่เธอพูดชัดเจนด้วยน้ำเสียงเย็นชา เธอบอกว่าเขาต้องเลือกว่าจะสารภาพกับภรรยาหรือจะเงียบต่อไป เขาส่ายหน้าและอ้อนวอนว่าเธอต้องการเงินเท่าไรเขาจะให้ เธอหัวเราะเบาๆแล้วพูดว่าเงินไม่ช่วยอะไรในตอนนี้แล้ว เธอกระซิบใกล้หูเขาว่าสิ่งที่เธอให้เขาไม่อาจซื้อคืนได้ หัวใจเขากระตุกเหมือนถูกแทงด้วยเข็มเล็กนับพันครั้ง เขารีบถามว่าเธอหมายถึงอะไรแต่เธอเพียงยิ้มกว้าง แสงไฟสะท้อนในดวงตาเธอเหมือนประกายจากใบมีดคม เขาลุกขึ้นทันทีและเดินออกจากเล้าท่ามกลางกลิ่นบุหรี่และเหงื่อ ลมร้อนกลางคืนพัดปะทะใบหน้าแต่ร่างเขาสั่นสะท้าน เสียงเครื่องยนต์รถบนถนนดังแข่งกับเสียงหัวใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะ เช้าวันต่อมาเขาเข้าห้องน้ำในออฟฟิศแล้วเปิดแฟ้มอีกครั้ง ตัวอักษรบนกระดาษเหมือนชัดขึ้นความลับของร่างกายไม่อาจซ่อน เขาเปิดคอมพิวเตอร์และค้นหาความหมายในอินเทอร์เน็ตทันที หน้าจอเต็มไปด้วยบทความเกี่ยวกับโรคร้ายที่ทำให้เลือดค่อยๆตายช้าๆ เหงื่อไหลตามขมับเมื่อเห็นคำว่า เอช ไอ วี ขึ้นบนหน้าจอสว่าง เขากดปิดทันทีเหมือนกลัวใครจะเห็นแต่ภาพยังติดตามไม่หาย เย็นวันนั้นเขาได้รับข้อความสั้นๆจากเธออีกครั้ง ข้อความบอกให้เขาไปพบที่คลินิกชานเมืองในคืนถัดไป ใจเขาสั่นแต่ก็ไม่กล้าปฏิเสธเพราะกลัวความจริงจะเปิดเผย เขาขับรถออกจากเมืองผ่านถนนเงียบที่มีไฟถนนกระพริบสลัว กลิ่นฝุ่นและกลิ่นน้ำมันลอยเข้ามาทางกระจกที่เปิดครึ่งหนึ่ง คลินิกเล็กๆตั้งอยู่มุมถนนเปลี่ยวใกล้โกดังเก่าที่ไร้ผู้คน ไฟนีออนหน้าคลินิกกระพริบทีเหมือนเตือนให้ถอยกลับ แต่เธอยืนรออยู่หน้าประตูพร้อมรอยยิ้มที่ทำให้เลือดเย็นเฉียบ ภายในคลินิกมีกลิ่นยาฆ่าเชื้อแรงจนแสบจมูก ไฟสีขาวส่องสว่างเหนือเก้าอี้เหล็กเก่าๆที่ส่งเสียงดังเมื่อเขานั่ง เธอวางซองซิปใส่เอกสารบนโต๊ะเหล็กแล้วเลื่อนมาให้ ข้างในคือผลตรวจเลือดที่พิมพ์ชื่อของเขาชัดเจน เขาอ่านแล้วรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงทันที คำว่า positive ทำให้มือเขาสั่นจนแทบฉีกกระดาษ เธอจ้องเขาด้วยสายตาที่ไม่ใช่ความรักอีกต่อไป เสียงแอร์เก่าๆส่งลมดังหึงเหมือนเสียงหัวเราะของปีศาจ เขาร้องถามว่าเธอทำอะไรกับเขา เธอเพียงพูดช้าๆว่าตอนนี้คุณจะรู้ว่าความลับมันกัดกินอย่างไร หัวใจเขาเต้นถี่และเหงื่อท่วมทั้งตัวเหมือนจะขาดอากาศ เขาพยายามคว้าเอกสารเพื่อฉีกทิ้งแต่เธอแย่งกลับไปทันที เธอบอกว่าเขาต้องอยู่ภายใต้อำนาจของเธอตลอดไป เขานั่งนิ่งเหมือนหุ่นไร้วิญญาณขณะเธอก้าวออกจากห้องไป ประตูปิดดังปังสะท้อนก้องในคลินิกเงียบว่าง เขาลุกขึ้นมองรอบตัวเห็นเพียงกำแพงซีดที่เย็นเยียบ เสียงนาฬิกาบนผนังเดินช้าราวกับเวลาหยุดลง เขารู้ว่าชีวิตที่เคยหรูหราไม่อาจกลับมาเหมือนเดิมอีกแล้ว แต่ส่วนที่เลวร้ายกว่าคือเขาไม่แน่ใจว่าเธอพูดความจริงหรือไม่ ในใจเต็มไปด้วยความสงสัยและความหวาดกลัวที่ฉีกถึงทุกวินาที เขากลับบ้านคืนนั้นด้วยสายตาที่พร่ามัวและมือที่สั่นไม่หยุด ภรรยาถามว่าเขาเป็นอะไรแต่เขาตอบเพียงว่าทำงานหนัก เธอโอบกอดเขาด้วยความห่วงใยแต่กลิ่นน้ำหอมบนเสื้อทำให้เขาหวาดผวา ในกระจกห้องน้ำเขามองเงาตัวเองเหมือนคนที่ไม่รู้จัก ดวงตาแดงก่ำและริมฝีปากซีดราวกับถูกดูดพลังชีวิตออกไป เขายกมือทาบอกและถามตัวเองว่ากำลังจมลงสู่หลุมมืดหรือไม่ คืนถัดมาเขาฝันเห็นเธอยืนอยู่ปลายเตียงพร้อมเข็มฉีดยาในมือ เสียงหัวเราะเธอดังก้องจนเขาตื่นขึ้นมาพร้อมเหงื่อเปียกชุ่ม ข้างเตียงภรรยายังนอนหลับไม่รู้ว่าความมืดได้เข้ามาใกล้แค่ไหน เขามองโทรศัพท์ที่มีข้อความใหม่รอคอยเหมือนระเบิดเวลา ข้อความบอกว่าเกมเพิ่งเริ่มต้นและเขาไม่มีทางหนีได้อีกต่อไป เสียงข้อความเตือนยังคงดังขึ้นกลางดึกเหมือนเสียงนาฬิกานับถอยหลัง เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูและหัวใจแทบหยุดเต้นทันที ข้อความจากเธอสั้นและแรงเหมือนมีดที่กรีดกลางอก เธอบอกว่าถ้าเขาไม่เจอคืนนี้ความลับจะเปิดเผยหมดทุกอย่าง เขาสวมเสื้อเชิ้ตอย่างรีบร้อนและขับรถออกจากบ้านในความมืด ถนนยามค่ำเต็มไปด้วยไฟถนนส้มหม่นและเสียงเครื่องยนต์แว่วไกล เขาขับผ่านตึกสูงที่ส่องแสงระยิบระยับเหมือนหัวเราะเยาะใส่เขา กลิ่นยางไหม้จากรถบรรทุกปะปนกลิ่นควันบุหรี่ลอยมาตามลม เขามาถึงโรงแรมเล็กริมถนนที่เธอนัดเอาไว้ ไฟนีออนสีฟ้ากระพริบที่จนเหมือนดวงตาปีศาจในความมืด เธอนั่งรอในล็อบบี้เงียบพร้อมแก้วไวน์ในมือ เมื่อเขาเดินเข้าไปเธอเพียงส่งยิ้มเย็นชาแทนคำทักทาย เสียงเครื่องปรับอากาศดังหึงและเก้าอี้เก่าก็ส่งเสียงอีดอาร์ต เธอบอกว่าเขาไม่มีทางเลือกอีกแล้ว เขาถามทันทีว่าทำไมต้องทำแบบนี้กับเขา เธอหัวเราะเบาๆแล้วเอื้อมหยิบซองเอกสารขึ้นมา เธอเปิดให้เห็นภาพถ่ายเขากับเธอในห้องพักหลายแห่ง ภาพทุกภาพชัดเจนจนไม่มีทางปฏิเสธได้ เสียงเลือดสูบฉีดในหูดังกลบทุกสิ่งรอบตัว เขารู้สึกเหมือนถูกลากเข้าสู่กับดักที่ออกแบบไว้อย่างสมบูรณ์ เธอกระซิบว่าเขาไม่ได้มีแค่ความลับกับเธอ แต่ยังมีเลือดที่เธอบอกว่าปนเปื้อนอยู่ในร่างกายเขา มือเขาสั่นจนแก้วน้ำตกลงบนพื้นแตกกระจาย เสียงแก้วแตกดังสะท้อนในห้องเงียบเหมือนเสียงคำตัดสินโทษ เขาพยายามจับแขนเธอแต่เธอถอยออกอย่างรวดเร็ว รอยยิ้มของเธอยิ่งทำให้เขารู้สึกหนาวเหน็บในอก เธอบอกว่าเธอไม่กลัวเขาและเธอมีสิ่งที่เขากลัวที่สุด เธอชูโทรศัพท์ขึ้นให้เห็นวิดีโอที่บันทึกไว้ทั้งหมด ภาพเขากับเธอชัดเจนทั้งเสียงและการกระทำที่ปฏิเสธไม่ได้ เขารู้สึกเหมือนอากาศหายไปจากปอดทันที เสียงหัวใจเต้นถี่เหมือนกลองรัวในสงครามที่ไม่มีวันชนะ เขาตะโกนว่าเธอต้องการอะไรจากเขา เธอยิ้มตอบสั้นๆว่าเธอต้องการให้เขาเจ็บปวดเหมือนเธอ คำพูดนั้นเหมือนค้อนหนักที่ทุบลงกลางกะโหลกเขา เธอลุกขึ้นและเดินนำเขาไปยังลิฟต์เก่าเสียงดังเอียด เขาลังเลแต่ก็จำใจเดินตามเหมือนนักโทษไร้ทางเลือก ลิฟต์เคลื่อนช้าและเสียงสายเคเบิลเสียดังเหมือนโซ่เหล็กในนรก เมื่อประตูเปิดเขาเห็นห้องหนึ่งที่ไฟสลัวส่องลอดออกมา กลิ่นบุหรี่เก่าและกลิ่นเหงื่ออับชื้นตีขึ้นมาแรง เธอเปิดประตูและพาเขาเข้าไป บนโต๊ะไม้เก่ามีกองซองเอกสารและแฟ้มกระจายเต็มไปหมด เธอหยิบแฟ้มหนึ่งแล้วเปิดเผยผลตรวจเลือดอีกครั้ง ชื่อเขาปรากฏบนกระดาษพร้อมคำว่า positive ตัวใหญ่ เขากรีดร้องว่าเป็นไปไม่ได้และพยายามคว้าเอกสารไปฉีก เธอกลับหัวเราะเสียงเย็นและผลักเอกสารอีกชุดมาตรงหน้า เป็นรายชื่อผู้หญิงหลายคนพร้อมเบอร์โทรศัพท์และวันที่นัดพบ เขามองอย่างตกใจเพราะนั่นคือหญิงสาวที่เขาเคยแอบคบมาก่อน เธอบอกว่าเขาไม่ใช่แค่คนทรยศภรรยา แต่เขายังเป็นภัยต่อชีวิตผู้หญิงทุกคนที่เคยใกล้ชิด คำพูดนั้นเหมือนใบมีดกรีดลึกลงในหัวใจจนแทบขาด เขาถอยหลังชนกำแพงและเสียงหัวเราะเธอก้องไปทั่วห้อง ไฟกระพริบเหนือศีรษะทำให้เงาของเธอดูบิดเบี้ยวน่ากลัว เธอหยิบขวดแก้วเล็กๆขึ้นมาแล้ววางบนโต๊ะ ข้างในเป็นเข็มฉีดยาที่เต็มไปด้วยของเหลวใส เธอบอกว่านี่คือสิ่งที่เขาไม่อาจหลีกเลี่ยงอีกต่อไป เขาก้าวถอยพร้อมตะโกนว่าเธอบ้าไปแล้ว แต่เธอกลับยืนเฉยและยิ้มราวกับมีชัยชนะในมือ เสียงฝนเริ่มตกกระทบหลังคาเก่าดังปอแปะไม่หยุด บรรยากาศในห้องอึดอัดจนเหมือนอากาศจะหมดไป เขารีบวิ่งไปที่ประตูแต่เธอล็อกกุญแจไว้แล้ว เสียงกุญแจเหล็กกระทบกันดังแกร่งกร้าวเหมือนโซ่ตรวน เธอเดินเข้ามาใกล้พร้อมถือเข็มฉีดยาในมือแน่น เขาพยายามเบี่ยงตัวหลบแต่เธอก้าวช้าๆมั่นคง แววตาเธอไม่ใช่ความรักหรือความโกรธแต่คือความตั้งใจแน่วแน่ เขาสะอื้นในลำคอเหมือนเด็กที่ไร้ที่พึ่ง เธอกระซิบว่าคืนนี้เขาจะได้รู้ว่าการสูญเสียศักดิ์ศรีเป็นอย่างไร เสียงฟ้าร้องก้องดังเหมือนตอกย้ำคำพูดของเธอ เขาพยายามแย่งเข็มแต่ร่างกายสั่นจนไร้เรี่ยวแรง เข็มหลุดจากมือเธอและตกลงพื้นเสียงดังแหลม ทั้งคู่ก้มมองพร้อมกันและความเงียบกดทับห้องในเสี้ยววินาที สายตาเธอวาวโรจน์เหมือนสัตว์ป่าถูกขังที่พร้อมจะขย่ำเหยื่อ เขารู้ทันทีว่าเกมนี้ไม่ได้มีเพียงการข่มขู่ แต่เป็นเกมที่เดิมพันด้วยเลือดและชีวิตจริงๆ เสียงฝนข้างนอกดังขึ้นเรื่อยๆจนเหมือนเสียงกลองพิธีศพ เขายืนตัวแข็งในห้องมืดกับเธอที่ยิ้มเย็น และรู้ว่าความน่าสะพรึงกำลังจะก้าวข้ามเส้นที่เขาไม่เคยคาดคิด เสียงฝนกระหน่ำใส่หน้าต่างห้องเหมือนค้อนเหล็กกระทบกระจกไม่หยุด เขายืนแข็งทื่อเผชิญหน้ากับเธอที่ถือเข็มฉีดยาในมือ สายตาเธอวาวโรดราวกับนักล่าที่ได้ต้อนเหยื่อจนมุมแล้ว กลิ่นอับชื้นจากพรมเก่าในห้องทำให้เขาหายใจติดขัด เขาพยายามเอื้อมมือไปคว้าประตูแต่เธอก้าวขวางทันที เธอยกเข็มขึ้นสูงแล้วพูดช้าๆว่าทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้น เสียงหัวเราะเบาๆของเธอก้องสะท้อนในห้องแคบเหมือนเสียงปีศาจ เขาโพล่งออกมาว่าเธอต้องการแก้แค้นเพราะเขาทำลายชีวิตเธอ แต่เธอส่ายหน้าและพูดว่ามันใหญ่กว่านั้นมาก เธอบอกว่าเขาไม่ใช่เหยื่อคนแรกและจะไม่ใช่คนสุดท้าย คำพูดนั้นทำให้เลือดในกายเขาเย็นเฉียบจนหัวใจแทบหยุด เขาพยายามถามว่าเธอหมายความว่าอย่างไร เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเปิดไฟล์วิดีโอให้เขาดู หน้าจอสว่างเผยภาพชายอีกหลายคนที่เขาไม่รู้จัก ทุกคนคือผู้ชายแต่งตัวหรูมีตำแหน่งและเงินทองเหมือนเขา ทุกคนในวิดีโอดูหวาดกลัวและสั่นสะท้านไม่ต่างกัน เธอกระซิบว่าพวกเขาล้วนได้รับสิ่งเดียวกับที่คุณได้รับ เสียงคำพูดนั้นเหมือนระฆังตายที่ก้องสะท้อนในหัวเขา เขาเริ่มเข้าใจว่าตัวเองไม่ใช่เพียงคนเดียวที่ติดกับดัก เธอบอกว่าเธอทำงานให้เครือข่ายลับที่เก็บความลับของผู้ชายมีอำนาจ เครือข่ายนั้นขายความลับให้คนที่พร้อมจะจ่ายทุกอย่างเพื่อทำลายศัตรู เขาสั่นศีรษะแรงๆพยายามปฏิเสธว่าเรื่องนี้ไม่มีทางจริง แต่เธอยื่นเอกสารอีกชุดที่เต็มไปด้วยชื่อและบัญชีธนาคาร เขาเห็นชื่อเพื่อนนักธุรกิจที่เคยร่วมงานปรากฏอยู่บนนั้น หัวใจเขาเต้นรัวจนแทบระเบิดเมื่อคิดถึงความหมายของข้อมูล เธอกล่าวว่าเงินทองและชื่อเสียงของเขาจะไม่มีความหมายอีกแล้ว เสียงฟ้าร้องดังสนั่นเหมือนตอกย้ำคำพูดของเธอ เขาพยายามกระโจนเข้าคว้าเอกสารแต่เธอถอยอย่างคล่องแคล่ว ในมือเธอยังถือเข็มฉีดยาที่สะท้อนแสงไฟระยิบ เธอยกขึ้นจ่อแขนตัวเองแล้วพูดอย่างท้าทาย เธอบอกว่าถ้าเขาไม่เชื่อเธอก็พร้อมพิสูจน์เดี๋ยวนี้ เขาตะโกนห้ามแต่เธอกดปลายเข็มใกล้ผิวจนเลือดซึม ภาพนั้นทำให้เขาแทบทรุดลงกับพื้นเพราะความสยอง เธอยิ้มเย็นแล้วกระซิบว่าเธอมีเลือดที่เปื้อนเหมือนเขา เสียงหัวใจเขาดังก้องในอกเหมือนกลองศึกไม่มีวันหยุด เขาคลานไปที่มุมห้องพยายามหาทางหนีแต่ไร้ผล เธอโยนแฟ้มเอกสารกองใหญ่ลงตรงหน้าเขา แฟ้มเต็มไปด้วยภาพผู้หญิงหลายคนรวมทั้งบางคนที่เขารู้จัก เขาเห็นภาพภรรยาของเพื่อนสนิทอยู่ในนั้นด้วย ความจริงโหดร้ายเริ่มคืบคลานเข้ามาเหมือนเงามืดที่ไม่มีที่สิ้นสุด เธอกล่าวว่าไม่มีใครปลอดภัยและทุกคนล้วนถูกเลือกแล้ว เขาสั่นสะท้านเหมือนถูกตรึงไว้ด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น เธอก้าวเข้ามาใกล้จนได้ยินเสียงลมหายใจอุ่นปะทะใบหน้าเขา เธอกระซิบว่าสิ่งที่เธอทำไม่ใช่เพียงการแก้แค้น แต่คือการส่งต่อความจริงที่ซ่อนอยู่ใต้ความหรูหราของเมืองนี้ เสียงฝนกระหน่ำแรงขึ้นจนผนังห้องสั่นสะเทือน เขาตะโกนว่าเธอเป็นปีศาจแต่เธอกลับหัวเราะเหมือนเด็กเล่นสนุก เธอยื่นโทรศัพท์มาใกล้ใบหน้าเขาอีกครั้ง บนหน้าจอคือข้อความที่ตั้งเวลาโพสต์อัตโนมัติในอีกไม่กี่นาที ข้อความนั้นเต็มไปด้วยภาพและวิดีโอความสัมพันธ์ของเขากับเธอ เขากรีดร้องขอร้องให้เธอยกเลิกโพสต์นั้น แต่เธอส่ายหน้าและพูดว่ามันสายเกินไปแล้ว เขาคว้าโทรศัพท์พยายามดึงแต่เธอใช้แรงผลักเขากระแทกกำแพง เสียงกระดูกหลังดังกรอบแกรบทำให้เขาเจ็บปวดจนแทบขาดใจ เธอหยิบเข็มฉีดยาขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมรอยยิ้มมุมปาก ในวินาทีนั้นเสียงนาฬิกาแขวนผนังดังติ๊กตอกชัดเจนกว่าฝนฟ้าร้อง เขาเห็นเธอเลื่อนเข็มใกล้เข้ามาช้าๆราวกับยืดเวลาเจ็บปวด ดวงตาเขาพร่ามัวแต่ยังเห็นแสงไฟกระพริบสะท้อนเข็มแหลมชัดเจน เธอกระซิบว่าตอนนี้เขาจะเป็นเพียงหนึ่งในหลายร้อยรายชื่อ คำพูดนั้นทำให้เขาเข้าใจทันทีว่านี่คือแผนการใหญ่โต เขาไม่ได้ตกหลุมรักเด็กฝึกงานธรรมดา แต่เขาตกอยู่ในเครือข่ายลับที่ใช้ร่างกายเป็นอาวุธ เสียงประตูห้องถูกเคาะดังขึ้นทันทีทำให้ทุกอย่างหยุดชะงัก เขามองไปที่ประตูด้วยสายตาเต็มไปด้วยความหวัง แต่เธอกลับยิ้มและพูดว่านั่นคือสัญญาณว่าถึงเวลาจริงแล้ว เสียงเคาะหนักขึ้น และเสียงชายแปลกหน้าตะโกนเรียกชื่อเขา เขาหันมามองเธอด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง และในวินาทีนั้นเขารู้ว่าประตูห้องนั้นอาจพาไปสู่ฝันร้ายที่เลวร้ายยิ่งกว่าเดิม